สบายดีสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ่สุขทุกคนเด้อมื้อนี้ว่าอีฮักก็ออกมาแต่เอาเงินเนาะพี่น้องที่อ้ายเพิ่นฝากมาอ่าแต่อเมริกาพี่น้องเอ้ย เลยเข้าไปเอาผู้เดียวเนาะ อ่าเป็น ร้อยห้าสิบเหรียญเนาะพี่น้องเพิ่นให้บ่เอร้อยหนึ่งแล้วก็ให้แม่ห้าสิบเนาะเพิ่นว่า เลยฮักก็ออกมาบางอย่างนี่พี่น้อง เลยสิมาให้แม่เนาะห้าสิบเหรียญ ขอบใจเพิ่นนะ
สบายดีขอบใจเด้อที่ฝาก ขอให้อยู่ดีมีแรงให้มีสุขภาพแข็งแรงเด้อ ช่วยเหลือครอบครัวบ่าวเอ ให้ส่ำใดก็ให้กลับไปหลายกว่าหั้น ขอบมุกขอบใจหลายๆบ่ถิ้มบ่ปะ
เอาถือว่าดีๆแต่อย่าอย่าให้มันเปื้อน อย่าไม่ห้อยถือยังเหมือนผับเพราะว่า ถือกันนี่ตัวเขานี่น้อยหนึ่งเขายังบ่เอา เขายังบ่เอาพับน้อยหนึ่งเขาก็บ่เอา
แม่นบ่ แม่ก็พับน้อยหนึ่งพุ่นน่ะ
พับบ่
พับ
บ่พับ
บ่พับจั่งซี้
เออ ปล่อยมันพับนี่แต่ว่าเป็นแตกโลดมันหักซาหยากหลาย
มื้ออื่นก็ได้
เออหอดมือแม่น่ะเด้ออ้ายเอ้ยขอบมุกขอบใจได้ๆเนาะ
ใจหลายๆ ฮอดถึงแล้วเด้อช่วยเหลือครอบครัวแม่ก็ดี
ไปแล้วไปเอฟออกเพจเบียกต่อพี่น้อง ตัดภาพมาตอนแรกๆพี่น้องเอ้ย เห็นบ่เอเนาะเปิดไฟสว่างสบายพี่น้อง ก็จะเงียบๆแน่น้อยหนึ่งเนาะ แขกคนมาก็เงียบพี่น้องเอ้ย ถือว่าก็ มืดนะ ก็ขอมกขอบใจอีกเทื่อนึงเด้อที่อ้ายเพิ่นฝากเงินมาซอยเหลือครอบครัวเอาเนาะ ก็ให้อ้ายสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้ออ้ายเด้อ แม่เพิ่นก็เอาเครื่องเก่าเลยพี่น้องที่ เอาไว้เนาะเอาขายเครื่องเล็กๆน้อยๆพี่น้องขายขนมขนมเนาะ ขายขนมขายมีขายนมนะพี่น้องสามสี่อย่างเนาะในเฮือนเนาะ ก็เก็บหาเก็บสิบพันไปก็พอ ไปพี่น้องพอได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟเนาะ แล้วก็ว่าเอกับเวียกยังได้พี่น้องเอ้ย แล้วก็เดี๋ยวเราก็ยังหลายเติบเนาะพี่น้องเพราะว่ายังสิ จักตอกอยู่เนาะหาไม้จักตอกพี่น้องเอ้ยจักตอกแล้วก็แปลงจัก แปลงจักจักมันตายเนาะสิไปแปลงเอาบ่มีเงินซื้อใหม่นะพี่น้อง ช่วงนี้ก็แพงหลายเราก็เลยว่า เกียมลงมือเกี่ยวข้าวพี่น้องสถานีต่อไปเนาะสองธงพี่น้องเอ้ย สองธงเนาะเดี๋ยวว่าเอสิลุยว่าสิรอดหรือบ่รอดเนาะ บ่รอดบ่รอดก็รอดเอานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย แต่ก็ฝากเป็นกำลังใจว่าเอเด้อพี่น้องไปมากินข้าวแลงนำกันพี่น้องเอ้ยว่าเอื้อเฮ็ดหยังกินถาบ่เอเนาะก็ดังแล้วเวียกแล้วงานพี่น้อง เดี๋ยวกันสำนีละพี่น้องเอ้ย นี่ ทำงานเลย มามาพี่น้องกินข้าว ข้าวแรกนำกัน
สบายดีก่อน
สบายดี
สบายดี กินข้าวแลงเด้อ
สบายดีป่าลูก
เพื่อพี่ยังกินอะไรตำหมกทั่วแล้วก็ขัวซี
บ่มีมะขามแล้วนะ
อืมใจไม่สุดนะ ข้ามบก มันหัวมันงามมัน
เอาเด้อเอ๋กินน้ำหนึ่ง อีแม่เมื่อไหร่ยังได้กินเนาะ
ตาย
เพิ่นบ่ค่ะ
อืมเลี้ยง
นี่มียาเขาหัว
อืม
ง่ายนะ
มันหุงข้าว
มันหอม ทำครัวจะทำไมสุก
อืม
ไม่สมอ่ะ
อืมบ่ฟัง แม่ว่าบ่ให้กินเย็นได้เย็นบ่แม่ว่า ลูกบ่ฟังบ่มีไผฟังความแม่ เป็นมาแล้วยากจัง กินน้ำบ่ มันไม่หมอมันบ่ออกจากมันบูดแล้วมื้ออื่นเช้ามาก็บูด
เอาเอา เอา มากินแต่ว่า
เผ็ดบ่ได้ มึงใส่หน่อยเดียวในสามสี่บาท
แฮะ แฮะ อืมเอา
เด้อกินข้าวเด้อ ครบครับ
สอง ใส่แม่ใหญ่ที่เขาได้เอา
เมื่อแล้ว
บอก แต่เราก็
มานอนมารับมันโดดดังหลาย
อืม
น้ำเบิดเลยเด้อ สิไปใส่ลงลุ่มบ่
ไปไปนอนแล้วแม่ใหญ่ไข่ชงนะ
ไม่ใหญ่บ่ไข่ ป่าหองบ่รู้จังไงล่ะ
ต้องเหลืองหอม เนาะ ทำเรื่องดิ ที่กันเยอะ
ค่าไผ่ก็สามแสนปลาย
ตัดภาพมากินข้าวกินน้ำแล้วก็อาบน้ำอาบในพี่น้องเลยแล้วก็สิเตรียมข้าวนอนเนาะเพราะว่าเฮาก็ บ่มีหยังเนาะกำลังไปหางัวก็บ่ได้ซ้ำพี่น้องเพราะว่างัวมันบ่เห็น เพื่อมื้ออื่นเช้าพุ่นน่ะเนาะจังสิไปจอบไปเบิ่งก็ มื้ออื่นจังสิไปตัด ไม้สางไผ่เนาะมาจักตอกพี่น้องเพราะว่าเฮามีโฮงจักเนาะมีแนว ยุเข้าแล้วก็มันก็สัตว์ว่าเป็นตอกเลยพี่น้อง จะได้ก็ฝากติดตาม เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเฮาแหน่เด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้พวกเฮาเนี่ยมาสิ ผ่านวิกฤตนี้ไปได้อยู่บ่เนาะมันหนักหนาสาหัสส่ำใดก็ถือว่า ผมขอบใจ เอฟ ซี แต่กับพ่อแม่ไอ้น้องสุขุสุคนนะพี่น้องที่เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยบ่เอเนาะเพราะว่าเฮาก็ การสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่เนาะพี่น้อง ไปพี่น้องคลิปนี้ไปขอจบไปเพียงส่ำนี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เบิ่งโฆษณาเราเองเนาะพี่น้องเพื่อเป็นการสนับสนุนหรือว่าอยาก support กด Super Thanks ไว้ก็ได้พี่น้องเลย สู้ต่อไปเนาะ เฮาก็ เหลืออยู่ตัวคนเดียวเนาะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเสาหลักของเฮือนพี่น้องเลยก็สู้ๆแล้วพี่น้อง จะได้ฝากเป็นกำลังใจไว้ด้วยเนาะบ๊ายบายพบกันคลิปที่หน้าพี่น้องเลย ช่วงนี้ก็บ่สำบายเป็นไรช่วงนี้ก็